พระพุทธองค์ท่านตรัสในเรื่องของประโยชน์สุขทั้งวันนี้และวันหน้า ก็คือเราเองก็ต้องมีความขยันหมั่นเพียรมากขึ้น ความขยันหมั่นเพียรของเราเนี่ยต้องสอดส่อง คือต้องทำงานนั้นๆให้เข้าใจอย่างทะลุปรุโปร่ง ทำงานเหล่านั้นให้ดี ตลอดปีที่ผ่านมาเราเองอาจจะทำงานไม่ค่อยได้ดีเหมือนที่เราเคยทำสักเท่าไหร่ ปีนี้เราก็เริ่มต้นใหม่ไปในทางที่ดี ขยันหมั่นเพียรสอดส่อง สามารถทำเองก็ได้บอกสอนคนอื่นก็ได้ แบ่งปันคนอื่นก็ได้ แล้วก็ได้เงินมาเราก็รู้จักแบ่งเก็บ รู้จักเก็บรักษาให้มันดี เก็บรักษาให้มันปลอดภัย เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เริ่มต้นเก็บเงินเก็บทองอยู่ในศีลในธรรม เราก็ทำงานสุจริต มีเงินก็รู้จักเก็บ เก็บรักษาให้ปลอดภัยจากโจรผู้ร้าย จากไฟไหม้จากน้ำท่วม หรือแม้แต่ญาติพี่น้องอันไม่เป็นที่รักคอยที่จะจ้องผลาญทรัพย์เราก็รักษาให้ปลอดภัย และที่สำคัญก็รู้จักคบหามิตร คบหาเพื่อนที่ดีบ้าง ไม่ไปคบหาเพื่อนที่เป็นคนพาล คือคนที่ไม่อยู่ในศีลในธรรม เราคบคนพาลแล้วก็จะลำบาก จะทำให้เราเนี่ยเกิดความเดือดร้อน เพราะว่าถ้าคบมิตรไม่ดีก็นำพาให้เราเป็นนักเลงสุรา วันๆชวนแต่เราดื่มสุรา ไปเป็นนักเลงการพนัน พาเราไปเที่ยวกลางคืน พาเราเป็นคนขี้เกียจ พาเราไปเป็นนักเลง พาเราไปหลอกลวงคนอื่นอย่างเงี้ย นี่คือการคบคนพาล เพราะนั้นเราเองก็ต้องเลือกคบหาคนที่ดีหน่อย ในชีวิตปัจจุบันนี้ เราเองเคยผิดพลาดมาคบหาเพื่อนไม่ดี ก็ลองคบหากัลยาณมิตร คบหาเพื่อนที่มีศรัทธา มีศีล มีจาคะ มีปัญญา คนที่มีศรัทธาอย่างเช่นศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว เป็นคนที่มีศีลห้า เป็นคนที่มีจาคะละความตระหนี่ เป็นคนที่รู้จักการเสียสละ แล้วก็เป็นคนที่มีปัญญา มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก ก็คือเขาเป็นคนไม่กำหนัดไม่หลงมัวเมาในทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ รู้จักกุศล รู้จักอกุศลมูล รู้จักกุศลมูล รู้จักกุศลว่าเป็นอย่างไร เพื่อนแบบนี้เราเองก็ควรคบหา เพราะนำพาให้เราเนี่ยไปอยู่ในศีลในธรรม เราเจอคนแบบนี้ก็คบหาเขาก็จะได้เพื่อนที่ดี แล้วที่สำคัญหลายๆท่านเองในชีวิตปัจจุบันก็อาจจะเงินทองอาจจะไม่ได้ค่อยสะดวกก็ใช้จ่ายให้สมดุลพอเพียงแก่ฐานะ แต่ก็ต้องมีหลักว่ารายได้ของเราจะต้องมากกว่ารายจ่าย ถ้ารายได้ของเรามันน้อยกว่ารายจ่ายก็ลำบาก แต่ก็ต้องทำให้รายได้เนี่ยมากกว่ารายจ่าย ถ้ารายได้มากกว่ารายจ่ายที่ไม่มากนักก็อย่าไปสุรุ่ยสุร่าย ก็ต้องรู้จักใช้จ่ายให้สมดุลพอเพียงแก่ฐานะ แต่ถ้ารายได้ของเรามันมาก มีเหลือเก็บเยอะ ก็ต้องใช้จ่ายให้สมดุลพอเพียงแก่ฐานะ อย่าไปฝืดเคืองนัก อย่าไปใช้จ่ายเหมือนคนอนาถา ก็จะลำบากไปอีก เพราะนั้นก็ให้มันสมดุลกับการใช้ชีวิตอย่างนี้ก็มีความสุขได้